เนี่ยค่ะ ที่อยู่ตรงหน้านี่นะคะ แล้วก็หันหน้าหาครูจันเนี่ยนะคะ เป็นลูกสาวของ KF31 ค่ะ เนื้อโตดีขนาดเลยค่ะ เกิดจากแม่นะคะ แม่ก็เป็นแม่งัวธรรมดาเฮา แม่งัวบ้านๆ เฮาค่ะ แต่ว่าให้ลูกดีขนาดเลยค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นลูกสาวของ KF31 ตัวนี้นี่ชนขวบแล้วค่ะนะคะ ตัวนี้ชนขวบแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เห็นท้ายเนี่ย ท้ายบึบบับแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวผู้ค่ะ ตัวผู้นี่นะคะก็เป็นลูกชายของ KF31 คือกันค่ะ พ่อเพิ่นเนี่ยต้องการที่สิปล่อยคู่กันเลยค่ะ ตัวผู้ตัวแม่นะคะ เป็นลูกสาวลูกชายของ KF31 นะคะ พ่อเพิ่นเปิดไว้ 55 คะแนนค่ะนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าสนใจนะคะ กิ้งก้างหาคุณพ่อเจ้าของวัวได้เลยนะคะ สองตัวนี้ค่ะ ลูกของ KF31 นะคะ ได้ทั้งตัวแม่ ได้ทั้งตัวผู้ ตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปสร้างเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้เลยค่ะ ในราคา 55,000 บาทนะคะ